สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องรัตมณี channel นะคะค่ะสำหรับมื้อนี้แอดก็จะมีแนวทางนะคะ มานำเสนอให้พี่น้องได้ไปพิจารณานะคะ ในงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ แนวทางจาก FC นะคะบึงกาฬเพิ่นบอกว่าอยากแบ่งปันให้พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนเพิ่นได้มีโชคลาภนำกันนะคะ บอกว่าเข้ามาแล้วหลายงวดนะคะ เลขติดเลขหลักนะคะ เดี๋ยวเฮามาไปเบิ่งนำกันนะคะ ว่ามีตัวใดแน่สิถูกใจตรงใจกับพี่น้องบอนะคะ แนวทางตัวเลขนะคะ ค่ะสำหรับพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกับทางช่องนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆในการแจ้งเตือนนะคะ ค่ะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเลยนะคะ ว่าแนวทางของตัวเลขจาก FC เพิ่นมีตัวใดแน่เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเข้ามาแล้วหลายงวดนะคะ ที่แนมๆเบิ่งมานี่ก็เลยมั่นใจว่าเออเข้าแล้วละก็เลยอยากแบ่งปันอยากมานำเสนอเว้าสู่พี่น้องฟังนะคะหากผู้ใดอ่าอยากจะไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะคะก็เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยนะคะ ค่ะ เลขติดนะคะ เลขติดนะคะ FC จากบึงกาฬนะคะ งวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ เลขติดก็ก็จะมีนะคะ มี มีเกตแปด มีเก้า มีศูนย์นะคะ เลขติด เลขติดเจ็ดติดแปดติดเก้าติดศูนย์นะคะแล้วบาทนี้เพิ่นก็เลยบอกว่า เอาจับคู่ ให้จับคู่เอา ให้เป็นเลขลักนะคะ จับคู่มีอยู่แปดคู่แปดหางเด้อค่ะท่านผู้ชม จับคู่นะคะ จับคู่ จับคู่ จับคู่นะคะหลักสี่ค่ะ หลักสี่นะคะ หลักสี่นี่เด้อค่ะ เลขติดงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ FC จากบึงกาฬนะคะเพิ่นบอกว่าแบ่งปันแนวทางโชคลาภให้พี่น้องเพิ่นนำแน่เด้อว่าซั่นขอบคุณหลายๆเด้อที่ FC จากบึงกาฬเพิ่นก็มีน้ำใจนะคะ อยากแบ่งปันแนวทางให้พี่น้องได้พิจารณาวิเคราะห์นำกันนะคะ ติดนะคะเจ็ดติดแปดติดเก้าติดศูนย์นะคะ จับคู่ค่ะ จับคู่ มีสี่เจ็ดสี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ นี่นะคะ สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์ นะคะท่านผู้ชม หลักที่สองนะคะ หลักที่สองก็มีติดสามนะคะท่านผู้ชมติดสาม ประมาณว่าเฮาได้หลัก นะคะหลักสิบ หลักสิบแล้วเฮามาจับ ตัวที่เลขติดนี่ไว้นะคะเลขตัวนี้ก็คืออยู่หลักหน่วยนะคะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์นี่เป็นเลขหลักหน่วยนะคะแล้วก็เฮาเฮาได้หลัก อ่าหลักสิบตัวใดมาเฮามาจับหลัก ตัวนี้ใส่หลักหน่วยนะคะ พี่น้องเข้าใจอยู่เนาะ ติดสามค่ะ สาม เจ็ด สามแปด สามเก้า สามศูนย์ นะคะ เลขติดนะคะเลขติดหลักหน่วยนะคะนี่หลักหน่วยเจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะคะ แล้วก็ จับคู่นะคะหลักนะคะหลัก หลักสิบ หน่วยแล้วก็สิบหลักสิบเฮามักตัวใดนะคะเฮาได้หลักใดมาเฮามาจับใส่หลักหน่วยของเพิ่นนี่นะคะ ก็มีนะคะท่านผู้ชมกับ หลักสิบนะคะของหลักสี่นะคะก็มีสี่เกต สี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์นะคะสี่เกตสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์ หลักสามนะคะหลักสิบนะคะหลักสาม สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สามศูนย์นะคะ ค่ะนี่กับ แนวทางตัวเลขจาก FC บึงกาฬนะคะแล้วก็มี FC อีกท่านหนึ่งนะคะที่เพิ่นให้แนวทางมากคือกันนะคะ FC อยู่ทาง นะคะชลบุรีนะคะเดี๋ยวแอดภาพไปเบิ่งอีกนะคะว่าเพิ่นได้ตัวใดมาแน่ว่าจะเข้ากันตรงกันบ่นะคะไปเบิ่งเลยค่ะ ค่ะส่วนแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะคะแนวทางป้าใจดีนะคะ แนวทาง ป้า ใจดี นะคะแบ่งปันมานะคะ บอกว่าบ่ประสงค์ออกนามนะคะเข้ามาแล้วสามงวดนะคะซึ่งงวดนี้ก็ บอกว่าเป็นงวดที่สี่นะคะแนมๆมากกับเข้ามาแล้วล่ะเอางวดนี้ก็ว่า อยากแบ่งปันให้พี่น้อง FC หลายท่านหลายคนเพิ่นได้มีโชคลาภนำกันนะคะ เลขเพิ่นมาหางเดียวนะคะท่านผู้ชมเลขเพิ่นมาหางเดียวนะคะ มาสามตัวนะคะเพิ่นสื่อสารบอสันค่ะเพิ่นบอกว่าเพิ่นสื่อสารกับองค์ปู่องค์ย่านะคะ ปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะคะได้นะคะ ตัวเลขนะคะสามตัวนะคะ หางเดียวนะคะ เน้นๆเลยก็คือ ศูนย์ แปด หก นะคะ ตัดเลนว่าสั่นค่ะเพิ่น เพิ่นบอกนะคะ บอกว่าให้ตัดเลนเอาเด้อสั่น จะให้เก้างวดนะคะเพิ่นบอกว่า เพิ่นจะให้มากเก้างวดนะคะ ซึ่งงวดนี้เป็นงวดที่สี่เด้อค่ะ เข้ามาแล้วสามงวดนะคะ เข้ามาแล้วสามงวดส่วนมาก ตัวเลขเพิ่นเพิ่นจะให้ตัดเลนนะคะ ตัดเลน อ่า ตัดเลนเอาหกประตูนะคะท่านผู้ชม ศูนย์แปดหกจังสี่เฮาก็มาตัดเลนนะคะ แปด หก แปดศูนย์ หกศูนย์ นะคะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นเลขกลับกัน ก็จะเป็น หกแปด ศูนย์แปด ศูนย์หก นี่นะคะ แปดหกแปดศูนย์หกศูนย์หกแปดศูนย์แปดศูนย์หกนะคะ เป็นเลขกลับกันหกประตู ส่วนมากบ่ค่อยพลาดนะคะ เข้าสองตัวนะคะ แต่ตัดเลนเอานะคะ เพิ่นก็เลยยกตัวอย่างนะคะ งวดที่ งวดออก หนึ่งเก้านะคะ งวดนั้นออกหนึ่งเก้า ซึ่งเป็นงวดแรก ที่เพิ่นได้มานะคะ สามตัวเม็ดเดียวหางเดียวก็คือหนึ่งเก้าเก้านะคะเพิ่นมาตัดเลนกับมาเข้าตัวหนานะคะมามาเข้าตัวหนาหนึ่งเก้าประมาณนี้นะคะ แล้วก็งวดที่ผ่านมานะคะก็คือ งวด เจ็ดแปดนะคะ แปดเจ็ดเจ็ดแปดนี่แหละค่ะก็ เพิ่นก็ให้มาสามตัวคือกันนะคะก็ซึ่งเข้าตรงนะคะก็ให้พี่น้อง อ่าพิจารณาเบิ่งนะคะ สูตรสองสูตรนี่เข้ากันตรงกันบ่นะคะ นี่นะคะสอง สองสูตรสอง อาจารย์สอง FC นะคะ แต่ว่าบ่ประสงค์ออกนามทั้งสองคนนะคะ สูตรนี้สูตรเลขติดนี่เป็น FC จากบึงกาฬนะคะ สูตรนี้ก็เป็นแนวทางคุณป้าใจดี นะคะคุณป้าใจดีเพิ่นให้มานะคะ หางเดียวนะคะศูนย์แปดหกแล้วก็เฮากับมาตัดเลนเอานะคะแปดหก แปดศูนย์ หกศูนย์ หกแปด ศูนย์แปด ศูนย์หกนะคะ นี่แนวทางป้าใจดีนะคะนี่เป็นแนวทางของ fc บึงกาฬนะคะ ติดเจ็ดติดแปดติดเก้าติดศูนย์นะคะน่าจะเป็นหลักนะคะ หลักหน่วยนะคะ นี่หลักหน่วยนะคะ ก็จับคู่ให้นะคะก็มีสี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์นะคะสามเจ็ด สามแปด สามเก้า สามศูนย์นะคะแนวทางป้าใจดีนะคะหางเดียวให้มานะคะ ศูนย์แปดหกนะคะจับคู่นะคะตัดออกมาได้นะคะแปดหก แปดศูนย์ หกศูนย์ หกแปด ศูนย์แปด ศูนย์หกนะคะ นี่ก็แนวทางให้พี่ให้น้องได้พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะงวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่นะคะพี่น้องมักชอบถูกใจตรงใจจังค่อยเอานะคะ ก็ เฮากับเสียงสื่ออย่างมีสตินะคะหาไว้จับไว้ฉลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะเด้อ มักชอบตัวใดจังค่อยเอานะคะ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกคนนะคะที่เข้ามาให้กำลังแรงใจกับทางช่องนะคะตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปนะคะ ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนโชคดีนะคะพ้อกันคลิปหน้า นะคะสวัสดีค่ะ